ฮานาโกะ ทำอะไรฮานาโกะ อันนี้หมาที่บ้านนะคะ จะไปอาบก็ไปอาบลูก ดูมัน เพิ่งอาบน้ำให้มันนะ มันก็จะลงไปเล่นอันนั้น อันนี้หมาชื่อฮานาโกะ ห้าเดือน ห้าหกเดือนแล้วค่ะหมาตัวนี้ ฮานาโกะ ฮานาโกะ บางทีมันก็เรียกมันก็ไม่รู้ชื่อมันเองหรอก หมาตัวเนี้ย ไปไหน นั่นบ้านมัน แต่ไม่เคยอยู่หรอก บ้านมันนะ มันจะออกไปแต่ข้างนอก ออกไปข้างนอกเหรอ อยู่ เนี่ยเลยเสียบลูกสาวเพ้นไว้ อืม หืม ไม่เล่นรองเท้าเลย ฮานาโกะ มันชอบมากรองเท้าเนี่ย โอ้ย จ้องจะกัดแต่รองเท้า ทำอะไร ฮะ ให้หมาอยู่ที่ Kenya ค่ะ ซื้อ แพงนะตัว ตัวแปดหมื่นห้าเนี่ย ฮานาโกะ หันหน้ามา ไม่ต้องอายกล้อง มันโตไวมากเลย มันโตไวมากๆ มันโตไวมากๆ เพิ่งอาบน้ำนะวันนี้ มันโตไวมาก เพิ่งอาบน้ำ ขนมันกำลังออก ฉีดวัคซีนทุกอย่างเรียบร้อย เหลือกันหมาบ้าอีกเข็มหนึ่ง สิ้นเดือนหน้า นู้นบ้านมัน บ้านฮานาโกะนะคะ อันนู้นก็มี สวน ต้นมะเดื่อ นู่นต้นผักกะเพรา นั่นกล้วย นั่นก็ มุมดอกไม้แล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกผักไว้ ปลูกใส่กระถางไว้ ผักแพรว ผักแพรวค่ะเนี่ย ไปกินกับลาบ นี่ใบโหระพา ใช่ปะ ใช่โหระพาหรือกะเพรา โหระพาหรือแมงลักนะ สับสน ไอ้แมงลักกับโหระพานี่แหละ อันนี้ใบผักแพรวค่ะ สีกำลังงอก สวยงาม ดอกไม้ Hi how are you อันนี้ก็กลับมาที่ ฮานาโกะ ร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ไหม แดดแรงใช่ไหมวันนี้ ฮะ ฮะ แดดแรงใช่ไหม น้ำลายอยู่ น้ำลายอยู่เต็มมือคุณแม่เลยเห็นไหม น้ำลาย น้ำลาย ฮัลโหล ฮานาโกะ ฮานาโกะ มา ดูเล็บ เล็บยาวมากเลยนะ ดูดิ จะดูดิสกปรกเลย แล้วเข้าบ้านนี่คือ จะไปหาจ้องเข้าแต่ที่นอนคนอื่นนะ ฮะ ดูฟัน ฟัน ฟันออกหมดยัง ไหนดูสิ ดูฟันสิ สมาย ยิ้ม ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวาน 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 เออ